อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
โอกาสของแมนยูในการลุ้นแชมป์ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 1. บรรยากาศภายในทีมสะท้อนถึงผลงานในสนาม ก่อนที่เอริกเทนฮากจะก้าวเข้ามาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แมนยูมักจะเป็นทีมที่ตกเป็นข่าวให้พูดถึงไม่เว้นแต่ละวัน บรรยากาศภายในทีมย่ำแย่ สะท้อนได้จากผลงานในสนาม ที่มักโดนคู่แข่ง มายัดเยียดความปราชัยให้อยู่เสมอในฤดูกาลก่อนหน้านี้ เกมรับก็เสียประตูง่าย นักเตะเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน มันจึงเป็นฝันร้ายของแฟนบอลที่ไม่น่าจดจำเลย การมาของเอริกเทนฮากที่จัดการปัญหาต่างๆได้อย่างดี ซึ่งรวมไปถึงการแตกหักกับซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมอย่างคริสเตียโนโรนัลโด และดูเหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง บรรยากาศภายในทีมดีขึ้น ผลงานในสนามก็ดีขึ้น 2. ทัศนคติที่ถูกต้องถูกส่งไปที่ตัวผู้เล่น แมนยูในฤดูกาลก่อน หากต้องตกเป็นฝ่ายตามหลังคู่แข่ง แฟนบอลก็แทบจะหมดหวังในการทำประตูคืน หรือไม่ก็เตรียมตัวแพ้ได้เลย แต่ไม่ใช่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคเอริกเทนฮาก ภาพนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างปะมือให้กำลังใจกันอยู่เสมอ บ่งบอกถึงสปิริตภายในทีมนั้นแข็งแกร่งมาก ดูมีความมุ่งมั่นที่อยากจะเอาชนะอยากจะทำประตูคืน แฟนบอลบางรายอาจคิดถึงสไตล์การเล่นแบบในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่ทิ้งประวัติศาสตร์ไว้ให้แฟนๆได้จดจำ และดูเหมือนมันกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งในยุคของเทนฮาก 3. แรงผลักดันหลังไร้ถ้วยแชมป์มานาน บางช่วงบางตอนของการให้สัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากที่มองว่ายักษ์ใหญ่ของเกาะอังกฤษที่ไร้ความสำเร็จในส่วนของถ้วยแชมป์มานานนับตั้งแต่ฤดูกาล 2017 และทีมสร้างผลงานลุ่มๆดอนๆ จนแฟนๆต้องลุ้นหนักในทุกฤดูกาล แรงผลักดันของตัวกุนซืออย่างเทนฮากจะส่งต่อถึงผู้เล่น และการที่ทีมยังอยู่ในเส้นทางลุ้นความสำเร็จนี้จะถูกพิสูจน์ด้วยโทรฟี่ใบแรกอย่างฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพ ที่พลพรรคปีศาจแดงเอาชนะแบบขาดลอยในนัดแรกกับการไปเยือนซิตี้กราวด์ของนอตติงแฮมฟอเรสต์ ทำให้โอกาสการลุ้นถ้วยใบแรกเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น 4. ดาวรุ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่รอเวลาแจ้งเกิด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้โอกาสดาวรุ่งในการก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ของสโมสร แม้ในฟุตบอลยุคใหม่ที่ความสำเร็จอาจรอไม่ได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเทนฮากเป็นกุนซือที่มักให้ความสำคัญกับการให้โอกาสดาวรุ่งในสโมสร เขามักสวมบทเป็นคุณครูใจร้ายเพื่อผลักดันและเคี่ยวเข็นให้ดาวรุ่งของเขาอยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง เห็นได้จากการเคี่ยวเข็นดาวรุ่งที่รอวันเติบโตอย่างอเลฮันโด กานาโช และดาวรุ่งอาร์เจนตินาก็มีส่วนสำคัญในการพลิกเกมให้ทีม และยังมีบรรดาดาวรุ่งที่พร้อมก้าวขึ้นมาอีกในอนาคต 5. ผู้เล่นใหม่ที่กำลังโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ใช้งบไปมากมาย เป็นอันดับ 2 ของลีก ในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ แตะหลัก 227 ล้านปอนด์ ทำให้นักเตะอย่างคาเซมิโร่ คริสเซน อีริเซน ลิซันโด มาร์ติเนส ไทเลอร์ มาเลเซีย และแอนโทนีก้าวเข้ามาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ทั้งที่ต้นฤดูกาล จึงเป็นช่วงปรับตัวจนบางรายตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ ว่าอาจเป็นดีลที่ล้มเหลวก็เป็นได้ จนตอนนี้ในรายของคาเซมิโร่เป็นนักเตะที่ทีมจะขาดไปไม่ได้ ด้วยประสบการณ์ของเขาที่จะนำแนวคิดความเป็นผู้ชนะมาสู่ทีม และอาจเป็นตัวแปรสำคัญให้ทีมยักษ์หลับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ก็เป็นได้